เออพี่ท็อปครับแล้ววันนี้เรากินอะไรกลางวันกันดีครับพี่
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ได้กินนานละเอามาก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฮ้ยดีพี่ผมก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อพอดีเลย
ครับ
เออเดี๋ยวเราชวนพี่อุ่นไปกินด้วยดีไหมพี่
อืมอะไรเนี่ยมานู่นละ
อ้าวพี่อุ่นไปทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยกันไหมครับ
ไม่อ่ะไปเถอะฉันไม่ค่อยหิวอ่ะ
อ้าวเป็นไรครับพี่
อืมหลานไม่ค่อยสบายอ่ะ
อืม
เธอดูกลุ้มใจมากเลยนะ
ก็ใช่อะสิ ฉันน่ะเป็นห่วงมันมันก็ยังเล็กอยู่เนี่ยนะก่อนที่ฉันจะออกมาทำงานนะฉันก็เห็นมันไอจนตาแดงไปหมดเลยอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวนะเนี่ยอย่างนี้เธออย่านิ่งนอนใจนะเธอควรเอาหลานเธอไปโรงพยาบาลนะ
อืมฉันก็ว่าจะลางานวันนี้แหละตอนบ่ายว่าจะพามันไปหาหมอแม่มันก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะ
อืม
แต่ฉันก็ยังโชคดีนะที่มีคนข้างบ้านที่เขามีลูกอายุไล่เลี่ยกันน่ะคอยดูให้
อืม งั้นเธอไปเถอะ ตอนบ่ายลาไปเลยก็ได้เนาะ
ใช่พี่อุ่นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับพี่ตอนเนี้ยสุขภาพหลานพี่อะสำคัญที่สุดนะพี่
อืมขอบใจมากนะ
หลานชายของคุณตอนนี้นะครับก็มีอาการของโรคหัดอยู่ ซึ่งก็อาจจะเกิดจากการที่เราติดเชื้อไวรัสผ่านการสัมผัสหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นโรคนี้ ก็เลยอาจจะติดมาโดยที่เราไม่รู้ตัวครับ
เออคุณหมอคะแล้ววิธีการรักษาของโรคนี้จะต้องทำยังไงคะหรือว่าเราจะต้องทานยาคะ
อืม คือสำหรับโรคหัดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่มีตัวยาที่รักษาโดยเฉพาะทาง แล้วก็ทำได้แค่เพียงรักษาไปตามอาการเท่านั้น แล้วในตัวโรคหัดเนี่ยมันก็จะมีอาการคล้ายๆกับโรคหวัด ซึ่งก็จะมีตัวร้อนนะครับ มีน้ำมูก ไอบ่อย ไข้ขึ้นสูง ตาแดงก่ำแล้วก็ตาแฉะ แล้วพอระยะเวลาผ่านไปสัก สามสี่ วันเนี่ย มันก็จะเริ่มมีผื่นจากหลังหูเนี่ยลามมาที่ใบหน้า แล้วก็ไปทั่วร่างกาย แล้วก็จะมีลักษณะเป็นนูนแดงติดกันเป็นปื้นๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีจุดขาวๆเล็กๆนะครับ มีขอบสีแดงๆเนี่ยเกิดขึ้นในกระพุ้งแก้ม แล้วพอผ่านไปอีก หนึ่งถึงสอง วัน ไข้ก็จะลดลง ส่วนผื่นต่างๆเนี้ยก็จะค่อยๆหายไปภายในสองสัปดาห์ครับ แต่ถือว่าหลานของของคุณเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะว่ามีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ก็ทำให้ไม่พบอาการแทรกซ้อนที่รุนแรงครับ
โอ้วัคซีนเนี่ยมีความสำคัญสำหรับเด็กๆมากเลยนะคะ
<laughs> ใช่เลยครับ การที่เราฉีดวัคซีนครบนะครับ จะสามารถช่วยได้อย่างมากๆเลยครับ
อืมคุณหมอคะพอดีพี่อยากจะรู้นะคะว่าอาการแทรกซ้อนที่คุณหมอว่านะคะอาการจะเป็นยังไงบ้างนะคะพอดีพี่อยากจะทราบเองอะค่ะ
อืม อืม โอ้โห คือมันมีหลากหลายอาการมากเลยครับ อาจจะทำให้เกิดโรคปอดอักเสบเอ่อหูชั้นกลางอักเสบ ถ่ายเหลว สมองอักเสบ หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ ถ้าเกิดแบบไม่ได้รับวัคซีนมาล่วงหน้า อืม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือคนที่เป็นหญิงตั้งครรภ์ เด็กอายุน้อยกว่าหนึ่งปี หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ แต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับ ถ้าเราสามารถตรวจพบโรคนี้ได้เร็ว ก็จะดูแลรักษาให้อาการดีขึ้นได้ครับ
เออคุณหมอคะคุณหมอมีวิธีแนะนำในการปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
อืม ซึ่งโรคหัดเนี่ยมันเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังครับ เพราะว่ามันสามารถแพร่กระจายแล้วก็ติดได้ง่ายมากๆ ผ่านการไอ จาม หรือว่าการที่เราสนทนาการระยะประชิดแบบนี้ พวกไวรัสนะครับ มันก็จะอยู่ในละอองเสมหะ ในน้ำมูก น้ำลาย แล้วก็จะเข้าสู่ร่างกายผ่านการหายใจ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะครับ มันจะมีวัคซีนคุณภาพสูงในการป้องกันโรค แต่ก็ยังไม่มียารักษาโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ป่วย ก็จะต้องอยู่ที่บ้าน ไม่ออกไปโรงเรียน ไม่ออกไปข้างนอก อย่างน้อยก็สักประมาณสักสี่วัน อืม ก็จะช่วยทำให้คนรอบข้างเนี่ยปลอดภัยได้ครับ
อืมขอบคุณสำหรับคำแนะนำคุณหมอมากเลยนะคะพี่จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเลยค่ะแต่อันดับแรกนะคะพี่ขออนุญาตไปโทรหาโรงเรียนเพื่อที่จะลาวันหยุดเพิ่มนะคะขอบคุณคุณหมอมากนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ อ้าวสวัสดีค่ะพี่
ครับ พี่อุ่นและตอนนี้หลานชายพี่อาการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้อาการปกติดีแล้วค่ะแล้วก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำและตอนนี้ก็ไปส่งที่โรงเรียนแล้ว
ครับ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วเหรอ
ตอนนี้ มาแล้วมาทำงานปกติแล้วหายดีแล้ว
เรื่องโรคภัยมันก็อย่างนี้แหละครับพี่ถ้าเรารู้จักป้องกันและก็ดูแลสุขภาพอะครับมันจะเป็นเกราะที่ดีสำหรับพวกเรา
อืม
เรื่องโรคร้ายอะครับไม่รู้เลยว่ามันจะมาเบียดเบียนเราเมื่อไหร่
ค่ะ
ว่าแต่จะคุยกันอีกนานไหมครับ
จริง
ทำไมนะครับ
นี่เราเลยเวลาสอนกันมาห้านาทีนะครับ
อุ้ยลูกไม่บอกอ่ะ
ก็ไปสิครับจะ
แล้วเราก็ยังไม่
จะห้านาที
รอทำไมล่ะครับ
ตอกบัตรด้วยเราไม่รู้
แล้วอ่ะไปเร็ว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 ค่ะ
เชิญครับ